ตัดกลับมาที่เรื่องนี้ดีกว่า
มาเรื่องนี้ ค่ะ
จำได้ใช่ไหมครับว่าวันเลือกตั้งเทศบาล
ค่ะ
สิบเอ็ด พฤษภา เกิดเหตุอุกอาจที่จังหวัดสงขลา
ค่ะ
มีหน่วยเลือกตั้งหน่วยหนึ่งเกิดเหตุ
อืม
สจ.กอล์ฟ ลูกน้องของสจ.กอล์ฟสจ.กอล์ฟเป็นใครสจ.กอล์ฟก็เป็นลูกของโกถึก
ค่ะ
โกถึกเป็นใครโกถึกก็คือสส สงขลาประชาธิปัตย์
พรรคประชาธิปัตย์
กอล์ฟเนี่ยเป็นลูกของโกถึกลูกสสตัวเองเป็นสจ
ใช่ค่ะ ใช่ อืม
ปรากฏว่าสจ.กอล์ฟ
วันนั้น
อารมณ์บ่จอยสั่งลูกน้อง สั่งหนึ่งฟรีดอม ให้เข้าไปลุมกระทืบตำรวจประจำหน่วยเลือกตั้งเทศบาลที่สงขลา
อืม ค่ะ
ที่ตะพงอ่ะ
อืม วันนั้นไม่พึงใจไงอืม
ไม่พึงใจ
ไม่พึงใจวันนั้น
ก็ไอ้แค่
มาเตือน
ก็ไอ้แค่ เรียกลูกน้องเข้าไป
ไปถ่ายรูป
ถ่ายรูปตัวแกเองใน ในคูหาเลือกตั้ง
เออ
แค่นั้นจะมีปัญหาอะไร
ก็ตำรวจไปเตือนไง
ตำรวจไปเตือน
เออ ไปเตือนอ่ะ
บอจอย
เออ เป็นสจ.ก๊อฟไปเตือนทำไม ไปเตือนอ่ะ
สั่งลูกน้องกระทืบตำรวจซะเลยมันก็เป็นเรื่องเหตุเกิดตั้งแต่วันนั้น สิบเอ็ด พฤษภาจำวันวเวลานอไว้ให้ดีๆนะฮะ
ค่ะ
ในเวลาต่อมาก็ถูกดำเนินคดีในเวลาต่อมาก็ถูกจับกุมในเวลาต่อมาก็ถูกเอาตัวเข้าคุกไม่ให้ประกัน
จนบัดนี้
กระทั่งถึงวันนี้
ใช่ค่ะ
มันก็มีประเด็นตามมา ถอดถอน ออกจากสจไหม
เออ มันมีขั้นตอนกระบวนการ
อย่าอ้างขั้นตอนอย่าอ้างกระบวนการ
เขาอ้างขั้นตอนกระบวนการ
อย่าอ้างขั้นตอนอย่าอ้างกระบวนการถามกันตรงๆสภาอบจรู้สึกอับอายขายขี้หน้าไหม
อืม อืม
รู้สึกว่ามันเสื่อมไหม
อืม
รู้สึกว่ามันควรที่จะ เยียวยาอารมณ์สังคมด้วยการ เปิดประชุมแล้วลงมติถอดถอนถอดถอนสจ.กอล์ฟออกจากสจไหม
โหวตให้สจ. กอล์ฟออกอืม ทำไมเขาไม่ทำอ่ะ
ไม่ทราบสิครับตั้งแต่วันนั้นถึงกระทั่งถึงวันนี้ก็ยังไม่มีการเรียกประชุมเพื่อพิจารณาวาระถอดถอนสจ.กอล์ฟเลย
อืม ใช่ ทั้งๆที่มีคนกระทุ้งไปเหมือนกันนะ
โอ้โห
เงียบ
เหตุเกิด สิบเอ็ด พฤษภานะ
ค่ะ
วันรุ่งขึ้นตำรวจก็จับเลย
ใช่ค่ะ เขาอยู่ในคุกจนบัดนาว
ถูกไหมครับ ยี่สิบ พฤษภา ผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดสงขลาไม่ทน
ค่ะ ไม่ทนละ เพราะรอมาละ รอมาระยะหนึ่งละ
ทำหนังสือด่วนที่สุดลงวันที่ ยี่สิบ พฤษภา
ค่ะ
ถึงประธาน
สภาองค์การ
สภาอบจ. สงขลา
ใช่ค่ะ
เนื้อหาเลยไปที่เนื้อหาเลย
เออ ตามที่นายศิรดนัยพายด้วงนะคะ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา หรือพูดง่ายๆ สจ.กอล์ฟ ถูกกล่าวหาว่าสั่งการให้ลูกน้องรุมทำร้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจประจำหน่วยเลือกตั้ง ขณะปฏิบัติหน้าที่รักษาความสงบเรียบร้อยแก่ประชาชน หลังเข้าไปตักเตือนเรื่องการห้ามถ่ายภาพภายในหน่วยเลือกตั้งนั้น ในการนี้สำนักงานปปชประจำจังหวัดสงขลาพิจารณาแล้วเห็นว่าการกระทำของสมาชิกสภาต่อกรณีดังกล่าวเป็นพฤติกรรมที่เข้าข่ายเป็นการฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมหรือไม่ปฏิบัติตามประมวลจริยธรรมสมาชิกสภาท้องถิ่นฉะนั้นเพื่อให้การดำเนินการเป็นไปอย่างถูกต้องตามกฎหมายระเบียบและแนวทางปฏิบัติเกี่ยวกับมาตรการที่ใช้บังคับกับสมาชิกสภาท้องถิ่นซึ่งมีพฤติกรรมที่เป็นการฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมหรือไม่ปฏิบัติตามประมวลจริยธรรมสมาชิกสภาท้องถิ่นจึงขอให้ท่านเร่งดำเนินการตามระเบียบและกฎหมายที่เกี่ยวข้องต่อไปจึงเรียนมาเพื่อโปรดพิจารณาหากผลเป็นประการใดขอได้โปรดรายงานให้สำนักงานปปชประจำจังหวัดสงขลาทราบด้วยภายใน สามสิบ วันนับตั้งแต่วันที่ได้รับหนังสือฉบับนี้จากขอบคุณมากลงชื่อเนี่ยผู้อำนวยการสำนักงานปปชสงขลาค่ะ
ด้วยความเคารพ สภาอบจรู้สึกอายบ้างไหมเนี่ย
ต้องรอปปชทำหนังสือ
ปปชสงขลาเขาก็ไม่ทนหรอก เขาอายแทนเขาก็เลยทำหนังสือกระทุ้งไป
อืม
ด้วยความเคารพนะถ้ายังไม่ action อีก
ค่ะ
ระวังจะเจอหนึ่งห้าเจ็ดละเว้นนะ
ละเว้นปฏิบัติหน้าที่
โอ้อะไรกันนักกันหนา
อายไหม อืม